อะไรเอ่ย คือคุณสมบัติ ห้า ข้อที่ผู้ชายต้องการให้ดูแล แต่ชะนีมักจะละเลย อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการให้เกียรติกันค่ะ เราต้องให้เกียรติเขานะคะ โดยเฉพาะเวลาที่อยู่หน้าคนอื่นนะ ว่าเขาเป็นผู้นำ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาเป็นเพศที่ คือถึงแม้ว่าเราพวกผู้หญิงมักจะคิดว่า อุ้ยเขาไม่กล้าเขาอ่อนแอ แต่ว่าในทางสรีระแล้วก็ในทางที่โลกรับรู้อะค่ะ เขาคือผู้นำ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เกียรติเขาในการเป็นผู้นำนะคะ อย่าไปขัดเขาอย่าไปอะไรเขานะคะ ชีวิตรักของคุณจะได้ราบรื่นนะคะ ให้เกียรติเขาค่ะ รักษาหน้าเขาด้วย ส่วนข้อที่สองนะคะ ถ้าอยากจะกินหัวกันนะ หาจังหวะเวลาในการกินหัวให้มันถูกต้อง เช่น เวลาเขาทำงานเหนื่อยๆ หรือว่าเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ย อย่าไปกินหัวเขานะคะ มันก็ย้อนกลับมาที่เรื่องให้เกียรติกันนั่นแหละ แต่พวกผู้หญิงเราอ่ะ ส่วนมากอ่ะ พอเวลาอยู่กันไปนานๆ มันเป็นความเคยชินใช่ไหม แล้วเราก็มักจะไม่ค่อยได้นึกไง พอความเคยชินสมมุติว่าเราไม่ชอบใจไม่พอใจอะไร เราก็แบบพูดเลยโวยวายเลย โดยที่เราไม่ได้ดูจังหวะค่ะ บางทีเขาเหนื่อยอยู่ เขาอาจจะกำลังทำอะไรให้เราอยู่ ซึ่งมันแบบเหมือนกับใช้พลังงานมากเหนื่อยมาก หรือว่ามันเป็นเรื่องที่เราทำไม่ได้อะ ก็พูดดีๆกับเขาหน่อยนะ อย่าไปกินหัวเขา อย่าไปกินตลอดเวลา เดี๋ยวถ้าเกิดไปเจอคนที่ไม่กินหัวแล้วมันพูดจาอ่อนหวานเนี่ยนะคะ เอ่อ ผู้ชายของคุณจะหลุดไปค่ะนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนะ หนึ่งคือข้อที่สามนะคะ ก็คือเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ อย่าเอาแต่พูดแทรกตลอดเวลา อันนี้ก็ผู้หญิงเราก็เป็นเยอะนะ เออ เราต้องยอมรับเลยว่าเราเป็นกันมากนะคะ เพราะว่าด้วยความเคยชินอีกนั่นแหละที่อยู่ด้วยกันน่ะ มันทำให้เราอ่ะ เอาแต่สั่ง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 ไง เพราะว่าจริงๆส่วนมากผู้ชายเขามักจะยอมเรานะ อันนี้บียอมรับเลยบีไม่ได้เข้าข้างเขานะ แต่ว่าด้วยความที่เขาอาจจะแบบเหมือนกับ เอ่อ ตัดปัญหาหรือว่าคือผู้ชายเป็นเพศที่ไม่จุกจิกไง พอเวลาเราบอกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบเหมือนยอมอ่ะ เขาก็จะแบบเอออาจจะด้วยความอยากจะสร้างความสงบสุขภายในครอบครัวอะไรแบบเนี้ย ก็ยอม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  ทีนี้พอยอมมากๆอะค่ะ กลายเป็นว่าเราอะผู้หญิงเราเนี่ยจะชอบออกคำสั่ง จะติดนิสัยการออกออกคำสั่ง พอเราออกคำสั่งบ่อยๆอะ ก็กลายเป็นว่าบางทีเขายังพูดไม่จบประโยคเลยนะ เราก็จะแบบเหมือนไม่ชอบใจอะ เราก็จะพูดแทรก จริงๆเนี่ยการเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ยนะคะ ให้คุณประโยชน์กับอะไรหลายๆอย่าง เรื่องนี้มันอยู่ในข้อที่ว่า being a good listener นะคะ ก็คือการเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ว่าคุณจะชอบใจหรือไม่ชอบใจ รอให้เขาพูดให้จบประโยคก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปขัดตั้งแต่ต้นประโยคเขาพูดยังไม่ทันจะจบเรื่องเลยเพราะบางทีเนี่ยการลักษณะการเล่าเรื่องของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางครั้งเนี่ยเขาเล่ามาแค่แบบ สามสี่ คำอ่ะแต่คุณใจร้อนไงคุณก็ไปแอสซูมว่าตอนจบมันจะต้องเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วตอนจบที่เขาจะเล่าหรือว่าเรื่องนั้นนะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด ปรากฏว่าพอเป็นบ่อยๆเนี่ยมันเหมือนกับมันทำให้เขาเสียกำลังใจอ่ะแล้วเขาจะรู้สึกว่าเออเราไม่ฟังเขาเลยพูดอะไรเราก็ไม่ฟังเราเอาแต่เรื่องราวของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะพออยู่กันไปนานๆน่ะมันกลายเป็นเหมือนกับจุดเจ็บในดวงใจนะมันกลายเป็นเหมือนแบบสายยางที่หักอ่ะเหมือนแบบเหมือนเราพับสายยางอ่ะแล้วพอแบบสายยางมันจะมีรอยรอยหักใช่ไหมคะ พอมันเหมือนกับถูกพับซ้ำเดิมซ้ำเดิมซ้ำเดิมตรงข้อข้อต่อนี้บ่อยๆอ่ะบางทีมันจะกลายเป็นรูเพราะว่ามันจะเปราะตรงนี้แล้วมันก็กลายเป็นรูรั่วนะคะ วันดีคืนดีมันสามารถหักแล้วก็พังได้เลยหรือว่ามันอาจจะยังไม่หักไม่พังแต่ว่าถ้ามีอะไรมาเจาะมาโดนตะปูมาอะไรเงี้ยตรงเนี้ยมันจะมันจะลีคหรือมันจะพังง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะคะถ้าเราอยากให้ชีวิตคู่เราแข็งแรงจงเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะอย่าพูดแทรกอย่าขัดเขานะคะ ข้อที่สี่ ขอบคุณขอโทษทำให้เป็นนิสัยนะคะไม่ว่าจะกับใครก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคู่ของเราคือการขอบคุณกับขอโทษเนี่ยหัดไว้เนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่หลายๆคนนะคะพอเป็นคู่ของตัวเองเนี่ยมีทิฐิมานะ เวลาทำอะไรให้บางทีก็ไม่ขอบคุณคือแบบไม่ซาบซึ้งอ่ะถามว่ารู้ไหมว่าเขาทำให้ก็คือรู้แต่ว่าด้วยความที่ติดนิสัยตั้งรับเป็นนิสัยใช่ไหมคะก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยจะมีคำขอบคุณหรือว่าเวลาทำผิดก็ไม่ค่อยจะยอมขอโทษเพราะว่าถือว่าฉันอยู่เหนือกว่าคือเอาแต่ใจอ่ะนิสัยพวกนี้ไม่น่ารักเลยนะคะแล้วนิสัยพวกนี้มันจะเป็นการที่แบบทำให้คุณน่ะสูญเสียคนรอบข้างสูญเสียคนที่รักคุณไปได้ง่ายๆเลยค่ะถ้าเกิดคุณไม่ระวัง ข้อที่ห้านะคะข้อสุดท้าย คือการเป็นผู้สนับสนุนที่ดีค่ะ ผู้ชายเนี่ยเห็นว่าเขาอะสรีระเข้มแข็งแข็งแรงมีพละกำลัง แต่จริงๆอะหัวใจเขาเหมือนแบบเด็กน้อยเลยนะมันเปราะบางมากนะคะเขาต้องการกำลังใจอยู่เสมอถ้าเกิดเขาทำอะไรได้ดีนะหรือว่าบางทีเขาทำอะไรให้เราเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ชมเขาไปเถอะค่ะขอบคุณขอโทษหัดให้ติดเป็นนิสัยแล้วก็แบบชมอะชมเช่นแบบอุ้ยน่ารักจังเลยดีจังเลยเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ยไม่ไปไหนหรอกนะคะเพราะว่าเขาเหมือนเด็กน้อยอ่ะเขาต้องการกำลังใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ หลายๆครั้งอ่ะที่เพื่อนผู้ชายมาคุยด้วยอ่ะเขาน้อยใจนะเขาน้อยใจภรรยาทีนี้พอน้อยใจบ่อยๆอ่ะแล้วมันมีคนมาจุกจิกจุกจิกมาเอาใจมาพูดอะไรที่เหมือนกับคนที่บ้าน ไม่ได้ไม่ได้ให้กำลังใจเขาแบบนั้นนะเขาก็จะคล้อยตามแล้วเขาก็จะไปด้วยง่ายๆเลยนะคะ ห้าข้อนี้เป็นอะไรที่ เรามักจะมองข้ามนะคะ เพราะว่าคนอยู่ด้วยกันนานๆมันจะมีความเคยชิน แต่ว่ายังไม่สายค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วคุณจะพบว่าคุณจะเป็นคนที่น่ารักขึ้นมีเสน่ห์ขึ้น แล้วผู้ชายของคุณค่ะ จะรู้สึกว่าอภิเชษคุณมากขึ้นด้วยค่ะ